ฝั่งนี้อุณหภูมิจะน้อยกว่านะครับ ส่วนฝั่งนี้อุณหภูมิก็จะสูงกว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงการระบายความร้อนให้กับแผ่นร้อนเย็น การระบายความร้อนแบบไหนที่จะระบายความร้อนได้ดีกว่ากันนะครับ ถ้าสังเกตทางด้านหลังนะครับ ใบพัดลมจะหันไปคนละด้านกันนะครับ สวัสดีครับ Dream The freedom ครับ คลิปนี้ผมมีอุปกรณ์ทำความเย็นขนาดเล็กแบบนี้มาให้ดูนะครับ โดยปกติแล้วอุปกรณ์ทำความเย็นขนาดเล็กแบบนี้เขาก็จะติดตั้งไว้ในตู้เย็นขนาดเล็ก อย่างเช่นตู้เย็นติดรถยนต์ หรือไม่ก็ตู้กดน้ำเย็นขนาดเล็กๆนะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับ นี่เป็นชุดสำเร็จที่ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะครับ สามารถเอาไปใช้งานได้เลย ก็จะมีด้านที่เป็นความเย็นนะครับ แล้วก็ ด้านที่เป็นความร้อนนะครับ ส่วนหัวใจสำคัญของอุปกรณ์ทำความเย็นก็จะต้องมีแผ่นร้อนเย็นหรือว่าแผ่นเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ แผ่นนี้จะมีคุณสมบัติในการทำความเย็นแล้วก็ทำความร้อนในแผ่นเดียวกันนะครับ เวลาที่เราจ่ายไฟขนาด 12 โวลต์เข้าไป ด้านหนึ่งจะร้อนแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเย็นนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีการระบายความร้อนที่ดีนะครับ เราถึงจะได้ความเย็นที่ดีด้วยนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะยังไม่ได้เอาไปใช้งานนะครับ แต่ว่าผมจะมาพูดถึงการระบายความร้อน ตอนนี้เนี่ยผมได้ติดตั้งแผ่นร้อนเย็นเข้าไปที่ซิงค์ระบายความร้อน อันนี้แล้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นซิงค์ระบายความร้อนนะครับที่มีขนาดใหญ่ ส่วนด้านนี้ที่เป็นขนาดเล็กเนี่ยจะเป็นซิงค์สำหรับกระจายความเย็นนะครับ ซึ่งผมเองก็เคยทำคลิปเอาไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้อุปกรณ์ทำความเย็นขนาดเล็กอันนี้ไป DIY เป็นห้องปรับอากาศสำหรับน้องหมาของผมนะครับ สามารถย้อนไปดูคลิปของผมได้นะครับ โดยคลิกไปที่รูปของผมที่อยู่ใต้คลิปนี้ แล้วก็ไปเลือกดูคลิปที่ชื่อว่า DIY ห้องแอร์น้องหมานะครับ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปของผมได้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการระบายความร้อนให้กับแผ่นร้อนเย็นที่เราติดตั้งไปในอุปกรณ์ทำความเย็นทั้งสองอันนี้เนี่ย ถ้าเรามีการระบายความร้อนที่แตกต่างกันเนี่ย ถ้าสังเกตทางด้านหลังนะครับ ใบพัดลมจะหันไปคนละด้านกันนะครับ ซิงค์อันนี้พัดลมจะเป่าลมเข้าไปนะครับ ลมจะถูกดูดมาจากทางด้านหลัง แล้วก็ เป่าออกไปทางด้านข้างนะครับ แต่ว่าซิงค์ทางด้านนี้เนี่ย จะหันพัดลมไปอีกทางหนึ่งก็คือดูดอากาศออกไปทางด้านหลังโดยตรงเลยนะครับ ผมจะทดลองใช้วิธีการระบายความร้อนที่ต่างกัน แล้วก็ลองไปดูผลซิว่าการระบายความร้อนแบบไหนจะระบายความร้อนได้ดีกว่ากันนะครับ โดยติดเครื่องวัดอุณหภูมิ ไปที่ซิงค์ระบายความร้อนทั้งสองอันนี้นะครับ เราก็จะลองไปดูว่าซิงค์อันไหน จะระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ เราก็จะได้รู้ว่าเราจะติดพัดลม แบบไหน ซึ่งถ้าเราระบายความร้อนได้ดี เราก็จะได้ความเย็นที่ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือติดตั้งสายไฟไปที่ switching ตัวนี้นะครับเป็น switching power supply ขนาด 15 แอมป์นะครับก็จะจ่ายไฟให้กับเครื่องทำความเย็นทั้ง2ตัวนี้แล้วก็รวมไปถึงเครื่องวัดอุณหภูมิทั้ง2ตัวนี้ด้วยนะครับผมติดหัววัดอุณหภูมิเอาไว้ตรงนี้นะครับทั้ง2เครื่องเลยนะครับ แล้วก็จะเปิดเอาไว้สัก10นาทีนะครับซิงค์ระบายความร้อนจะมีอุณหภูมิความร้อนที่แตกต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เปิดเครื่องไปประมาณ10นาทีนะครับ ความแตกต่างก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ฝั่งนี้อุณหภูมิจะน้อยกว่านะครับส่วนฝั่งนี้อุณหภูมิก็จะสูงกว่านะครับ แสดงว่าการระบายความร้อนโดยการเป่าลมกลับเข้ามาที่ซิงค์ระบายความร้อนแล้วก็ถูกผลักออกไปที่ครีบก็คือออกไปทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ส่วนซิงค์ระบายความร้อนฝั่งนี้ลมจะถูกดูดออกไปทางด้านหลังเลยนะครับก็คืออากาศจะไหลเข้าทางครีบระบายความร้อนแล้วก็ถูกดูดออกไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์เวลาที่เราไปติดตั้งอุปกรณ์นะครับเวลาติดตั้งพัดลมระบายความร้อนเนี่ย การเป่าลมกลับเข้ามาที่ตัวซิงค์แล้วก็ให้มีช่องระบายอากาศบริเวณครีบดันลมออกไปอีกทีนึงเนี่ยจะสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าการดูดออกไปโดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream The freedom ก็ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ